วัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมมาที่เก่าเวลาเดิมนะครับนี่ บ้านนาเพื่อนอุลา มายามพ่อเกษมครับผม <laughs> มาแล้วครับบ่ได้อยู่ซื่อๆครับ หาน้องเล่น้องเล่
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เอ้าไม่ยังไรคือห่างแล้วบัดนี้
<laughs> เตรียมพร้อมแล้วครับ
เตรียมพร้อมหาปลา
อ่า ธรรมชาติครับ
กึ่งธรรมชาติบ่
ครับ
ธรรมชาติมันเข้ามาอยู่ที่เฮา
ครับ
ครับ เอาลองเบิ่ง
ลองเดินนะครับ
หาแนวกินตัวพี่น้อง เอา
ในละ
หวานแห้งก็บ่ได้เด้พี่น้อง
ครับ
คลองน้อย ต้องกาแม่นบ่
ครับ
<laughs> อันนี้หวานร้าวเลยใช่ไหม
ล้าวเลยครับ
โอ้โหเราไทยหวานร้าวนะ <laughs> เอาบ่ว่าห้าวบ่
ล้าวเลยครับ ห้าวห้าว
หวานร้าวเหรอ
ห้าวล้าวเลย
โอ้โหหวานร้าวเลย
ผม
อุ้ยอุ้ยโดดแล้ว ม่วนเถอะวะ เฮ้ยน้ำใสดีอยู่ดินี่ มาพี่น้องรุ่นน้ำกัน นี่เราจะหวานร้าวนะฮะ โอ้ย นี่เนาะ บ่มีต่อมีเหือตัว ไว้มันไผ่ป่าบ่ไผ่ลูกแหเนาะมันนี่เนาะ
ไปไม่ไป
เอาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะโอ้นั่นน่ะ
โอ้ย
ขอนขอน
มาถึกเลยครับ
โอ้มันคอยไล่ไปเด้ตัวนึงยุ่นเด้
ปล่อยปล่อยครับตัวนี้หลาน
โอ้ย
โอ้ย
เอาเอาเอา
เสียบาป
เขาก็อยู่ในน้ำเนาะ
เอาไหมเอาไหม
มันก็ลอยเป็นเนาะ
เอาไปไม่ออกนะ
สางสางแหกัน บรรยากาศดีครับพี่น้องพนาเพลินอุรามื้อนี้อากาศเหมือนจะ ยังพายุโซนร้อนเขานะครับ วันที่สิบเก้า เมื่อคืนนี้ผมผมลำอยู่อำเภอเชียงยืน อากาศดีครับบ้านนาเพลินอุรานะครับมีรถบ้านพร้อมพี่น้อง นี่ครับ มีรถบ้านด้วยนะครับ มีมะม่วงด้วยนะครับ มะม่วงอกล้องนะฮะ อันนี้เราก็จะหว่านแหไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แนวกินกับว่าไปซื้อได้พี่น้องยันยันบ่หมาน มันเป็นเคล็ดลับตัว แม่นบ่
ครับ
คนวันบ่ทันได้แก่วะนี่
<laughs> ครับ
<laughs> ตลอดเวลา <laughs>
เฟกอยู่ครับเดี๋ยวเฟกอยู่
เออ
ไหลเลือดไหลลม
ได้เดี๋ยวได้ร่มไป
ครับ
อืม ดอกดอกสอง เออ
สะพาน
ปลามันออกได้บ่พ่อ อืม แต่น้ำสามารถระบายได้เฮากักไว้แม่นบ่ อยากเฮ็ดอยู่จั่งซี้เด้พ่อผม แต่มันมีที่อั่น หม้องใหม่หวา คลองไส้ไก่เนาะ โอ้ยหุ่นมันบ่อนน่ะ
เนี่ยโอ้ไปพุ่นไปพุ่นครับ
อุ้ยเล่ เล่
เดี๋ยวไปพุ่นแล้วครับ
เขาฟังเลยพุ่น
โอ้ยติดตัวเดียว
โอ้ยเอามันก็ยังไข่ตัวนั่นน่ะ โซ่เนี่ยโซ่เนี่ย เออปลายังไงน่ะ
ตะเพียนครับ
โอ้ยอย่างงาม
ตะเพียนครับ
เฮ็ดหยังกินเหรอฮะ
ทอดครับทอดกรอบ
บ่ เอาเอา
<laughs> ทอดกรอบ
โอเคครับในหนึ่งแต้มแล้วครับ
ครับ
เอา ขึ้นไหมปลายังบ่หัน
เดี๋ยวไปพุ่นแล้วครับไป
อืมอืม พี่น้องตะเพียน งามงาม
ตัวน้อยบ่เอาตัวน้อยปล่อย
ว้ายว้ายว้าย เออตัวน้อยก็ปล่อย ซ้ำนี่ก็สวยอยู่ สวยงามพอนะ มันอยู่ฟังหมดละ ขึ้นน้ำก้น
เดี๋ยวๆขึ้นอีกพูดนะขึ้นขึ้นอีก พุ่นพุ่น
อืม บ่อนหยาบอยู่หุ่น ใหญ่เติบเด้เนาะตอนนั้นเลี้ยวไป
ไปเรื่อยเด้อดิ
อ้าว
เอ๊ะแต่มันอยู่พี่วะป่ะ
ลีลาเยอะจังเนาะ
ก็ได้ได้เวลาเขามุมบุญเนาะ
อ่ะ โอ้
ไว้เงาไปน้ำมัน
อุ้ย โอ้ เอาอันนั้นมันอยู่ข้างนอกแม่นบ่นี้พ่อ ที่มันกระโดดเมื่อกี้
นอกแง่เนาะ
อ๋อไม่ต้องลงเลยเหรอเดี๋ยวนี้ ดึงเอาเลยเหรอคะ
เห็นข้าว หวานแหเราอ่ะ ไปกินวัสสุราช
โอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้เอาเถอะ
ฮะ
มาหอยแหตัวนั้น
เอารุดแล้วบ่
อืม
เอา
มาหนามาเฮา โอ้นี่เลย
นี่เลยครับ
อันนี้เขาสิลากเอาพี่น้องจ๋า มันเข้าวะเนี่ย
อ่ะอันนี้ อันนี้คือหยังนี่
ว่า
ลากเอาบ่เลย
ครับลากครับ
โอ้ใช่ตัวนี้
ทีเดียว จบทีเดียว
อืม ลม ลมตัวเนี่ย
ลม
ต้องไปไล่นอนตัวนี้
<laughs> นอน
โอ้ย ปลาหยังนะกระโดดเมื่อกี้ เอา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 คือเป็นจั่งสั้น อุ้ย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 ได้อยู่เด้อนั่น คันบ่ออกก่อน เอาที่รักทำไมไม่ทำเหมือนเลน่ะเอาข้างๆสิ
ได้ได้ มาแล้วผมเข้าแล้ว โอ้
เอาได้แล้วปลาหยังนั่นน่ะ
นั่น
เอาแม่ เอาแม่
เดี๋ยวได้
เทียนครับ
มันไปไม่ได้นะ
ออกมาพี่
ฮะ
ออกมาพี่
เดี๋ยวนะ ปิดก่อนไหม
เออ
ได้ไหม
ได้ตัว มาเลยครับ
โอ้
อืม ปลาหยังปลาขาวบ่
ปลาตะเพียน
มา มาใกล้ๆ
ถูกลูกนะ
อ่ะ เดี๋ยวพ่อเอาตั้ง ตั้งไว้
อ่า
โอ้กระป๋องหน่อยให้เนาะ
ของไงเพิ่น
หอบเลยครับหอบขึ้นเลย
อืม
บอกเลยเหรอ
เออหาคุณว่าเปิดของรถ
โอ้ห่อมาเลยห่อมาเลย เอ
ปลาโอ้ยปลา
อ
นิดหน่อยปลากา
อืม
เอ้ยห่อขึ้นมาโลด
อ๋อก็โอ้ โอ
โอ้้ ได้หลายอยู่เด้อล่ะ
ตังแห
บ่มีปิ่งตัว
ของเลย
บัว บ่หอยหลายหลาย
เหรอ
มามา
นั่นนะ หาตัวใจมันถึงจะปล่อยกับปล่อย
โอ้พี่น้องมายามคุณ
โอ้น่ะ เยอะแยะ
เยอะแยะ
เออนี่หาจอมมันเนี่ย
ตัวน้อยๆเอาปล่อยซะนั่น
น้อยปล่อย
ให้เขาใหญ่
นะครับน้องครับโอ้ย
หลายตัวอยู่ด้วยนั่นพ่อตัวน้อยๆ
เอ้ย
ที่รักเอาตัวเล็กปล่อยก่อนเดี๋ยวเขาตาย
ไหนล่ะตัวเล็ก
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เนี่ย
ไม่ นี่นี่นี่เห็นบ่เต้นดองแดงดองแดงอยู่น่ะ นี่
อืมลูกมัน อ่านะฮะ
ตัวนี้ก็ยังเล็กอยู่
ฮะนี่
นี่นี่นี่
นี่
เออ
หัวมันคือเขา นี่แหละเนาะนี่เนาะ
เบาๆเบาๆเดี๋ยวเขาเจ็บ
โอ้ย
อืม
อืม พูด
ไม่ถ้าเขามีแผลก็กลัวเขาไม่รอดไง
ตอนยังดีดีเนาะ อันนี้มันเนาะ
จ้าปล่อยเลยอันนั้นให้เขาโต
เดี๋ยวหันเจ็ดเดี๋ยวนี้กินเฮียตัวนี้นี้
พ่อตัวนี้ก็ยังน้อยอยู่ได้เอาอยู่บ่
เห็นปะ
ตัวน้ำพ่อแม่เอาอยู่บ่จ้ะ
อืมปล่อยมัน
ถ้าหน่อยก็ปล่อยเขา
ฟังผลมันเป็นปลานิ่น
ปล่อยซะ
อืมแม่น ที่ตนแต่ว่า
โอ้
โอ้
ตบมือให้ตบหูให้เรา อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับ ห้องใส่ไก่พ่อแล้ว
โอ้
เปียก็เฮ็ดไว้
ได้หลายตัวอยู่ด้วยน่ะ
อืมเอาซ้ำกินพ่อ
อืม
น่ะพ่อละ
ไปเอาหลายพ่อละ ไปได้หน่อยก็ปล่อย
พ่อละใช่
นี่ก็เอาไป
พ่อหาตัวใดปล่อยบ่พ่อ
นะก็เป็นอาหารเฮา วิถีชีวิตบ้านๆพี่น้อง
ตัวนี้ใหญ่อยู่ เอาละอ่ะ
เอายังสุพรรณเราเอาที่แบบ
เอานั่นอีกตัวหนึ่ง
อันนี้เป็นตะไดบ่นี่
<laughs> มันจะโดนแล้วครับ
โบย
<laughs>
อันนี้เราถึงหัวปลาคอนี่อยู่กับหมองเลยเนี่ย
<laughs> นอกแล้ว
นี่ล่ะ
นอกแล้ว
อ่ะพอแล้วนี่
นอกเลย
เที่ยวอยู่ได้
ทีเดียวอยู่ได้แหละครับเอาพอกิน
อืม
เอาพออยู่พอกิน
น่ะ ได้จากตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่ โลโลหนึ่งละ
เจ็ดตัว
โลหนึ่งได้บ่
โลโลเกิดเกิดโลเกือบ
โลกว่า
ว่าเออ
สองเลยครับ
เกือบสองโลนะนี่พี่ว่าได้สองโลนะเอาตัวนั้นมาใส่ด้วย
นะ
สองโล
สองโล สองโลแป๊บเดียว
อืม
บาทเดียวขึ้น
พอแล้วเอา
นะ
เอาบาทเดียวนี่แหละเนาะ
เงี้ยจ้า
โอเคค่ะ เป็นคลองไส้ไก่ใช่ไหมคะ
แม่นไส้เป็ดครับ
นี่
มันใหญ่กว่าไก่อยู่อู้ขึ้นน้ำกลนหมดู
คลองไส้ไก่พ นอ้อมพูน
เอออ้อมผลเป็นตัวยู่เนาะ
ใช่ ตรงที่เรามาถ่ายมิวสิกวิดีโองูกินเขียดนะ
โอเคครับ เดี๋ยวน้องก็เดี๋ยว คิดว่าสีล่างบ่
บ่ครับเดี๋ยวมันแห้งแล้ว
อำเภอภูเรือจังหวัดขอนแก่นค่
แห่งที่หลังเนาะ เอาละครับ
เรือเรือ
ะ
เอาละครับพี่น้องครับในโลกกว่า ประมาณ
เอ่อบ้านเพลินอุรา
ครับแต่คลิปนี้สั้นๆจ้อๆมีความหมายวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา
อืม
วันนี้ต้องขอบคุณพ่อเกษมพาลูกมาน้องเล่น้องเล่เฮา
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดมายำใดยำนั้นเนาะล่ะเนาะอ่า
โอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ